ท่าน ชุติมาคชพันธ์เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมาคชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคใต้ค่ะ บ้านเกิดของดิฉันคือจังหวัดพัทลุงนะคะประชาชนส่วนใหญ่ก็เป็นทำประมงน้ำจืดนะคะแต่ด้วยความที่ดิฉันได้เดินทางไปทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะเข้าใจวิถีชีวิตดิฉันสัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะคะก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องบอกว่าดิฉันได้อ่านรายงานเล่มนี้ที่ท่านทำมานะคะดิฉันก็ชื่นชมนะคะเพราะว่าท่านเหมือนนั่งอยู่ในใจดิฉันเลยเหมือนรู้เลยว่าดิฉันต้องการจะให้แก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะคะซึ่งดิฉันอ่านแล้วดิฉันก็เชื่อค่ะว่ารายงานฉบับนี้นะคะจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการประมงและกิจการประมงทั้งระบบจริงๆแต่ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่ที่ถูกใจดิฉันอยู่แล้วนะคะแล้วก็บางท่านได้ชี้แจงไปแล้วเมื่อกี้นะคะทางผู้ชี้แจงวันนี้ดิฉันเลยขอพูดสั้นๆในบางประเด็นที่ยังไม่ซ้ำและคิดว่าดิฉันกังวลอยู่นะคะ อันดับแรกนะคะเรื่องนี้ดิฉันดิฉันต้องบอกว่าดิฉันดีใจมากที่ในหน้า สี่สิบหก นะคะดิฉันเห็นท่านแก้ข้อความที่บอกว่าตัดคำว่าสัตว์น้ำหรือนำสัตว์น้ำที่มีขนาดเล็กออกอันนี้ค่ะดิฉันอยากให้เร่งแก้ไขโดยเร็วนะคะแก้กฎหมายโดยเร็วเพราะว่าจังหวัดพัทลุงของดิฉันเรามีปลาที่เราเรียกกันว่าปลาลูกเบลหรือถ้าคนใต้ก็จะมีปลาอีกชนิดหนึ่งที่เรากินกันบ่อยก็คือปลาจิ้งจังถ้าท่านเคยได้กินนะคะปลาตัวเล็กๆนี่ไม่ใช่สัตว์ สัตว์อ่อนไม่ใช่ตัวอ่อนนะคะมันคือตัวเต็มวัยแต่มันตัวเล็กอะค่ะปลาลูกเบลคือตัวเล็กจริงๆเลยซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยังมีศักยภาพอีกมากยังสามารถที่จะส่งออกยังสามารถแปรรูปทำอะไรได้อีกเยอะแยะนะคะการแก้กฎหมายนี้ค่ะจะช่วยปลดล็อกตรงนี้ได้ซึ่งดิฉันก็ได้รับฟังปัญหาจากประชาชนจากชาวประมงมานะคะอันนี้คือสิ่งที่ดิฉันถูกใจมากๆเลยค่ะแต่ในส่วนที่ดิฉันกังวลนะคะดิฉันอ่านหน้าสามสิบนะคะดิฉันก็กังวลคือดิฉัน อยากจะรู้ว่าในแง่ของการส่งออกการตลาดการนำเข้าสินค้าประมงเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ว่ารู้สึกจะมีน้อยเหลือเกินค่ะน้อยเกินไปก็มองได้สองแบบนะคะคือว่าการที่ท่านพูดถึงประเด็นนี้น้อยเกินไปเนี่ยเป็นเพราะว่า ท่านไม่ได้ให้ความสำคัญหรือจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหามากมายก็เลยไม่ได้พูดถึงมากมายนักนะคะก็มองได้สองแบบค่ะแต่ดิฉันอยากจะฝากไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะปัจจุบันเนี่ยท่านเจรจาตกลงการค้าเรื่องนี้ไปแล้วสิบแปดประเทศประเทศนี้มีเป็นร้อยๆประเทศเลยนะคะขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงพาณิชย์นะคะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเจรจาให้มากกว่านี้นะคะไม่ใช่แค่สิบแปดประเทศสินค้าประมงไทยเราเนี่ยนะคะทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันหรือภาคตะวันออกก็ตามยี่สิบสองจังหวัดดิฉันเชื่อมั่นว่าเรามีศักยภาพที่จะส่งออกได้มากกว่านี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะแปรรูปทำได้มากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะฝากไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีการศึกษาในอนาคตนะคะอยากให้ช่วยกันศึกษาลงรายละเอียดมากขึ้นในเรื่องนี้นะคะอีกประการหนึ่งค่ะที่ดิฉันกังวลนะคะโดยโดยข้อกฎหมายที่มีอยู่ดิฉันไม่แน่ใจว่าข้อกฎหมายนี้เนี่ยจะยังคงเป็นการกีดกันผู้ประกอบการหรือชาวประมงพาณิชย์รายย่อยอยู่หรือไม่นะคะเพราะว่าดูหลายๆข้อเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนได้ประโยชน์คือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่แต่ว่า พาณิชย์ขนาดเล็กก็อาจจะยังไม่ได้ประโยชน์ในบางข้อมากมายนักนะคะก็อยากจะฝากประเด็นนี้ไว้นะคะอีกประเด็นหนึ่งค่ะคือดิฉันเป็นห่วงเมื่อเราพูดถึงเรื่องปากท้องแล้วนะคะดิฉันไปจังหวัดสงขลาค่ะดิฉันได้รับร้องเรียนจากชาวประมงก็คือว่าเวลาหน้ามรสุมและในในเล่มนี้ก็ตามเนี่ยท่านก็มีระบุไว้แล้วว่าบางช่วงเวลาที่ห้ามห้ามทำประมงนะคะคำถามก็คือว่าช่วงเวลาที่ห้ามเขาทำประมงนะคะ จะให้เขาทำอาชีพอะไรนะคะสิ่งนี้ดิฉันเข้าใจค่ะว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้โดยตรงแต่ว่าหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฟังอยู่นะคะดิฉันคิดว่าเราต้องบูรณาการร่วมกันและในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรดิฉันคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องคิดร่วมกันว่าเราจะช่วยเหลือประชาชนยังไงเพราะเราห้ามเขาทำประมงในบางช่วงเวลาแล้วเขาจะทำกินอะไรนะคะ ทีนี้ในส่วนของเวลาที่มีมรสุมก็เช่นเดียวกันบางช่วงมีพายุเข้าภาคใต้เนี่ยบ่อยมากเลยค่ะพายุเข้าบ่อยมากเลยโดยเฉพาะปลายปีช่วงนั้นแหละค่ะเขาไม่สามารถออกเรือไปทำประมงได้นะคะเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรให้เขาทำอาชีพอื่นๆเป็นอาชีพเสริมหรือไม่กรมพัฒนาชุมชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอ่อที่ดูแลเรื่องนี้อยู่จะมาช่วยได้อย่างไรหรือไม่หรือกระทรวงพาณิชย์หรือเอ่อทางพาณิชย์จังหวัดก็ตามจะช่วยได้อย่างไรนะคะนี่เป็นสิ่งที่ฉันอยากจะฝากไว้นะคะต่อมาค่ะที่ท่านบอกว่าในคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดนะคะให้มีการประชุมกันปีละสี่ครั้งอันนี้ที่ฉันเห็นด้วยเพราะดูว่ามีการประชุมกันบ่อยแต่ขออีกนิดนึงค่ะในกรณีที่บางจังหวัดที่มีปัญหาเยอะดิฉันขอเพิ่มได้ไหมคะคือให้ประชุมกันถี่ขึ้นอาจจะทุกเดือนก็ได้อย่างบางพื้นที่มีมีปัญหาบ่อยๆแล้วสี่ครั้งคงไม่พอต่อปีควรจะมีมากกว่านั้นนะคะจังหวัดไหนที่ไม่ค่อยมีปัญหาก็โอเคค่ะตามข้อกำหนดเดิมคือสี่ สี่ปีต่อสี่ครั้งต่อหนึ่งปีไปนะคะ ประการสุดท้ายค่ะที่ดิฉันเป็นห่วงนะคะไม่ว่าเราจะทำเล่มนี้ดีแค่ไหนเราจะแก้กฎหมายกันช่วยเหลือประชาชนดีแค่ไหนก็ตามแต่หากการขาดการประชาสัมพันธ์นะคะชาวประมงเขาก็ไม่ทราบดิฉันไปจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะชาวประมงเล่าให้ดิฉันฟังแทบจะเล่าทั้งน้ำตานะคะเป็นผู้ชายแต่เขาก็อึดอัดคับข้องใจมากเขาบอกดิฉันว่าเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือแต่เขาไม่รู้กฎเกณฑ์บางอย่างเพราะเขาไม่รู้จะถามใครไปถามประมงจังหวัดก็บางทีก็เหมือนกับแบบไม่เต็มใจตอบหรือว่าก็ไม่รู้ถามยังไงดีเขาก็แบบชาวบ้านก็ไม่ไม่กล้าถามลงรายละเอียดเยอะกลัวโดนดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องกลับมาคิดนะคะมันกลายเป็นว่าพอเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์อีกประเภทไปเป็นอีกประเภทแล้วทางสำนักงานบอกว่าให้เขาไปถ่ายรูปย้อนหลังเขาก็ถามดิฉันว่าแล้วจะให้ผมทำยังไงผมเปลี่ยนไปแล้วแล้วผมจะเอารูปจากไหนย้อนหลัง และนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งเพราะงั้นดิฉันมองว่าเราเราคงจะไปว่าประชาชนไม่ได้หรอกค่ะว่าทำไมคุณไม่ศึกษาคุณไม่ดู โอเคมันหน้าที่ส่วนหนึ่งเป็นของเขาแต่ต้องย้อนกลับมามองในภาครัฐด้วยนะคะว่าเราได้ช่วยเหลือเขาเต็มที่หรือยังเราได้ประชาสัมพันธ์เราได้มีจัดหลักสูตรอบรมหรืออะไรก็ตามที่เราจะทำได้ภายใต้หน้าที่ของพวกเราหรือว่าภายใต้หน้าที่ของข้าราชการที่เกี่ยวข้องนะคะดิฉันก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันเชื่อว่ารายงานฉบับนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะและจะสามารถช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงของเราทั้งยี่สิบสองจังหวัดได้อย่างแท้จริงนะคะก็ขอชื่นชมและเห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้ค่ะขอบคุณค่ะ